ตอนนี้โบอยู่ที่ Ananuri fortress นะคะ เอาหินมาแบบกกกกนะคะ เป็นกำแพงเป็นตึกข้างในนี้สวยมากๆจริงๆ อลังการมากๆ แต่ตอนนี้เจอผู้หญิงใส่ชุดสวยๆ เต็มเลยเพื่อนๆ ในโบสถ์นะเพื่อนๆ เหมือนมีพิธีแต่งงาน น่ารักมากๆเลย น้องหมาที่นี่เขามี tag ที่หูนะคะ เพื่อนๆ ดีจังเลยเนาะ Fresh orange juice มันจะมีมุมมุมนึงนะคะ ที่เป็นไฮไลท์นะ ข้างหน้าเนี่ยก็ยังมีให้เดินขึ้นอีกนะ เอาเดินก็เดินนะ แต่ว่าเพื่อนๆ คนไหนไม่อยากขึ้นมาก็ได้นะ ดูคลิปโบก็ได้แล้วนะ เป็นพิพิธภัณฑ์ของโจเซฟ สตาลิน เขามีความสำคัญกับเมือง Gori อันนี้มาก ก็เป็นรสชาติที่แปลกใหม่นะคะ ตอนนี้โบถึงเมือง Borjomi เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่พักตากอากาศของคนชั้นสูง คนชั้นสูงอย่างเราก็ต้องมานะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Boe Hope So นะคะ ตอนนี้โบยังอยู่ที่ประเทศจอร์เจียนะคะ และตอนนี้นะคะเป็นวันที่ 4 แล้วของการ road trip ของโบนะคะ และก็เป็น EP 3 ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามมาจนถึง EP นี้นะ แล้วก็ติดตามต่อไปนะ EP นี้นะคะโบพาเพื่อนๆเดินทางจาก Fifth season หมู่บ้านจุฑานะคะ มุ่งตรงไปที่spot ถัดไปก็คือ Ananuri fortress นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไป Ananuri fortress นะเพื่อนๆโบก็เก็บบรรยากาศนี้มาให้เพื่อนๆดูมาเมาส์มอยกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเห็นรถบรรทุกไหมที่เขาจอดกันริมถนนนะคะ ที่เห็นนี่คือเขาจอดสนิทนะเพื่อนๆโบก็สงสัยนะคะว่าจอดทำไมจอดกันแบบยาวมากๆเลยอ่ะโบก็เลยถามคนท้องถิ่นนะคะ เขาบอกว่ารถบรรทุกนะคะ เขาจอดเพื่อที่จะรอเวลาเดินข้ามไปรัสเซียค่ะ รอด่านเปิดนะ เป็นรถบรรทุกที่ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศจอร์เจียไปประเทศรัสเซียนะคะ โดยเขาจะใช้เส้นทางที่ไปคาสเบกิเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันกินเลนไปหนึ่งเลนเลยนะเพื่อนๆ คือแบบเวลารถแซงนี่คือเสียวมากเลยจ้า โอเคเมาส์เสร็จแล้วนะ เราไป Ananuri fortress กันค่ะ
ตอนนี้โบอยู่ที่ Ananuri fortress นะคะ ก็เป็นป้อมปราการนะเพื่อนๆ โบเดินรอบเลยนะคะ คือสถาปัตยกรรมเขาอ่ะ คือเหมือนอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เอาหินมาแบบกกกกนะคะ เป็นกำแพงเป็นตึกขึ้นมานะคะ คือเขาจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำอารักวีนะคะ เป็นแม่น้ำในสายสำคัญของประเทศจอร์เจียนะคะ ถ้าจากมุมสูงอ่ะจะเห็นแบบวิวสวยๆของอ่างเก็บน้ำแล้วก็ภูเขาแบบล้อมรอบด้วยนะคะ ป้อมปราการอันนี้นะเพื่อนๆ สมัยก่อนเนี่ยเขาเอาไว้หลบภัยในสงครามด้วยนะคะ โซนด้านในก็จะมีโบสถ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีหอคอยด้วยนะ อลังการมาก เพื่อนๆค่ะเห็นเขาบอกว่าข้างในนะคะ มีโบสถ์แล้วก็หอคอยด้วยนะ แบบอลังการเลยนะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปดูกันนะคะ แต่ตอนนี้เจอผู้หญิงใส่ชุดสวยๆเต็มเลยเพื่อนๆเขามีงานอะไรหรือเปล่านะคะ ในโบสถ์นะเพื่อนๆเหมือนมีพิธีแต่งงานนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็จะมีเพื่อนๆเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ ถือดอกไม้มาแสดงความยินดีนะคะ ดีใจจังเลยอะค่ะ เข้ามาตอนที่เขาทำพิธีแต่งงานพอดี ข้างในนี้สวยมากๆจริงๆเพื่อนๆ แล้วก็แบบอลังการมากๆ ข้างในโบสถ์นะคะ สวยอลังการมากๆจริงๆเพื่อนๆ แล้วก็ทุกมุมนะคะ เขาก็จะมีจัดแบบรูปภาพที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ข้างหน้าโบสถ์นะคะ เป็นมุมทางขวานะ ก็มีพระเยซูด้วยค่ะ ตรึงอยู่บนไม้กางเขนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เขาบอกป้อมปราการอันนี้นะคะ จะอยู่ตั้งริมแม่น้ำอารักวีนะ โบกำลังจะเดินมาดูนะคะ ว่าแม่น้ำเขาอยู่ประมาณตรงไหนนะคะ แต่ข้างหน้าเนี่ยก็เห็นเป็นแม่น้ำแล้วนะ ที่โบบอกว่าป้อมปราการอันนี้นะเขาอยู่ติดริมแม่น้ำอารักวี ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของจอร์เจียนะคะเพื่อนๆ แต่โบไม่แน่ใจว่าข้างหน้าของโบเนี่ยคือแม่น้ำอารักวีหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็บอกว่าตรงข้างล่างของป้อมปราการอันเนี้ยก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำอีกอันหนึ่งที่ชื่อซินวาลีด้วยนะคะ ซึ่งอ่างเก็บน้ำอันนี้นะเพื่อนๆก็ไว้ส่งต่อน้ำไปยังเมืองหลวงนะคะ เพื่อว่าที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไปค่ะ มันจะมีมุมมุมนึงนะคะที่เป็นไฮไลท์นะ แต่ว่าโบไม่แน่ใจว่าคือน่าจะขึ้นไปถ่ายได้เนาะเห็นคนอื่นเขาถ่ายนะคะ แต่ว่าโบคงไม่ได้ขึ้นไปถ่ายนะเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ดูจะเป็นไฮไลท์นะทุกคนมาถ่ายนะคะโบกำลังจะตัดสินใจเดินขึ้นไปนะคะ ตอนนี้โบมาถึงทางเข้าแล้วนะเพื่อนๆกำลังเดินขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหอคอยไหมคะอันนี้โบเดานะหรือไม่ก็เป็นแบบสุดของป้อมนะคะ เจอห้องแรก ห้องแรกจะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องที่สองนะคะ เดินขึ้นมานะคะก็จะเป็นทางแบบโล่งๆเป็นห้องโล่งๆนะคะ ข้างหน้าเนี่ยก็ยังมีให้เดินขึ้นอีกนะ เอาเดินก็เดินนะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะเพื่อนๆขึ้นมาแล้วนะคะ ข้างบน ประมาณนี้นะคะ โอเค ถือว่าเรามาถึงแล้วนะคะแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากขึ้นมาก็ได้นะดูคลิปโบก็ได้แล้วนะ <laughs> เหมือนมันก็เป็นแบบสถานที่เปิดนะคะอยู่บนสุดอะไรของหอคอยอะไรประมาณนี้นะ ลงกันดีกว่าค่ะ เพื่อนๆค่ะเดินออกมานิดนึงนะคะจะเจอร้านน้ำส้มนะแล้วก็จะมีทับทิมด้วยนะเพื่อนๆก็ลองมาอุดหนุนเขาดูนะคะเดี๋ยวโบจะลองกินดูนะเป็นไงบ้าง
Orange?
Yes, orange.
Small or big?
Big. How much is it?
15.
15. Okay. 50 lari for two pieces, right? Oh,
2, 3.
okay. Fresh orange juice. เขาบอกว่า mix together นะคะสองอย่างนะคะรวมกันเข้าไป แต่ราคาเท่าเดิมนะทุกคนค่ะตรงข้างหน้า Ananuri fortress นะคะก็จะมีของขายนะเป็นแบบ souvenir นะคะเป็นถนนเล็กๆอยู่ข้างๆนะคะเพื่อนก็ลองมาดูได้นะเขาขายแบบผ้าพันคอขายกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะหมดเลยเป็นของท้องถิ่นนะคะน้องหมาที่นี่เขามีแท็กที่หูนะคะเพื่อนๆดีจังเลยเนาะเหมือนลงทะเบียนนะมีเจ้าของงี้ ตอนนี้นะคะโบออกมาจาก Ananuri fortress เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็วันนี้โบกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ Borjomi นะคะแต่ว่าก่อนที่จะถึง Borjomi นะเพื่อนๆโบก็กะว่าจะแวะลองเที่ยวที่อับลิชิเคนะคะมันจะเป็นเมืองถ้ำนะเพื่อนๆแล้วก็ต่อด้วย Stalin museum นะคะแต่ว่าเท่าที่ดูอ่ะเขาบอกว่าที่ถ้ำเนี่ยเมืองถ้ำเนี่ยนะคะเขาปิด5โมงคิดว่าไม่น่าจะทันอาจจะข้ามไปก่อนนะคะอาจจะไปที่ museum ที่เป็น Stalin museum ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวขอดูอีกทีว่าตอนกลับที่จะกลับมาทบิลิซีอ่ะมันมีเวลาเหลือหรือมันเป็นเส้นทางเดียวกันหรือเปล่านะคะอาจจะแวะเมืองถ้ำอับลิชิเคอีกทีนึงโอเค go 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 เดี๋ยวเราไป Stalin museum ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้โบถึงที่ Stalin museum เรียบร้อยแล้วนะคะโบจอดรถฝั่งตรงข้ามนะคะเขาเก็บอยู่ที่2 ลาลีนะเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วโบว่านะ จอดข้างหน้าตรงนี้ก็ได้นะดูเนี่ยโบกลับกล้องให้เพื่อนๆดู คือมันน่าจะจอดได้อะเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่รู้นะคะเราก็แบบว่าไปจอดฝั่งตรงข้ามแต่ก็ไม่เป็นไรอ้าวมีใครมาต้อนรับนะต้อนรับเหรอทุกคนตอนนี้โบกำลังเดินหาประตูทางเข้านะคะโบคิดว่าโบน่าจะจอดแบบข้างหลังของเขานะคะก็เลยกำลังจะเดินอ้อมตึกไปนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศตึกนะ โบเดินมานิดนึงก็เจอประตูทางเข้าเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะพิพิธภัณฑ์อันนี้ที่โบพามานะ เป็นพิพิธภัณฑ์ของโจเซฟสตาลินนะคะ ซึ่งเขามีความสำคัญกับเมือง Gori อันนี้มากเลยนะเพื่อนๆ คือเขาเป็นอดีตผู้นำสหภาพโซเวียตในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะคะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยจะเก็บรวบรวมประวัติอะไรของเขาเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวยังไงเข้าไปดูด้วยกันนะ เขาให้ถ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ย เพื่อนๆค่ะพิพิธภัณฑ์นี้เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ แต่ว่าให้ถ่ายเป็นรูปได้นะคะ เดี๋ยวโบ snapshot มาให้ดูแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ ตอนนี้นะคะโบออกมาจากนอกตัวอาคารพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าเขามีรถไฟนะโบก็เลยเดินตรงมาเป็นรถไฟสีเขียวเป็นรถไฟเก่านะคะ เดี๋ยวโบกำลังจะพาเพื่อนๆไปดูว่ารถไฟเก่าเนี่ยข้างในมีอะไรบ้าง เขาก็จัดแสดงโชว์แบบบนรถไฟเป็นห้องๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ต่อไปนะคะเป็นห้องอะไรเอ่ย เป็นห้องนอนค่ะ เขาก็จะจัดแสดงให้ดูว่าในรถไฟเนี่ยมีอะไรบ้างนะ แล้วก็มีห้องน้ำห้องนอน มีห้องครัวห้องเก็บของอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งสตาลินนะเพื่อนๆเขาเป็นผู้นำรถไฟรุ่นนี้เข้ามาในโซเวียตครั้งแรกเลยนะคะ เขาก็เลยจัดแสดงตรงนี้ให้ดูด้วยนะ รถไฟคันสีเขียวคันนี้นะคะ ก็จะอยู่นอกตัวอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะ พอเพื่อนๆดูแบบพิพิธภัณฑ์ของ Stalin museum เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนี้เพื่อนๆก็ออกมาข้างนอกมาดูรถไฟได้นะคะ ตอนนี้นะคะโบก็ได้ดูพิพิธภัณฑ์ของ Stalin museum เรียบร้อยแล้วนะคะ ในนั้นนะเพื่อนๆเขาก็จะบอกชีวประวัตินะคะของตัวโจเซฟสตาลิน ซึ่งเขาเกิดที่เมือง Gori นะ ข้างในก็มีข้าวของเครื่องใช้ของเขานะเพื่อนๆ ก็จะมีเสื้อตัวโปรดอะไรเงี้ย มีหนังสือหรือแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ที่แบบโบไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในห้องแบบออฟฟิศของเขาห้องทำงานของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยดูแบบขลังมากเพื่อนๆแล้วก็ดูแบบเงียบสงบแบบถ้าเกิดเดินคนสองคนเนี่ยต้องมีน่ากลัวแน่นอนเลยนะคะ แล้วโบก็ได้เดินไปดูบ้านนะเพื่อนๆที่เขาจัดแสดงโชว์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ้านของโจเซฟสตาลินแบบหลังจริง ๆ เลยที่เขาใช้ชีวิตตอนเด็กกำลังจะเดินไปที่รถนะคะ แล้วก็มุ่งตรงไปที่ Borjomi นะคะบ๊ายบาย ทุกคนค่ะ ตอนนี้โบถึงเมือง Borjomi เรียบร้อยแล้วนะคะ เมือง Borjomi นะเพื่อนๆก็เป็นเมืองที่โด่งดังเกี่ยวกับน้ำแร่มากๆนะคะ แล้วก็เมืองนี้ในอดีตนะคะ ก็จะเป็นที่พักตากอากาศของคนชั้นสูงด้วย คือคนชั้นสูงอย่างเราก็ต้องมานะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้พาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะ เพราะว่าตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะคะ หิวมากนะคะ เลยถามแบบเจ้าของที่พักเขาบอกว่าให้ลองมาที่ร้าน My House Restaurant นะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังเดินไปนะคะ อยู่ข้างหน้านี่เอง เพื่อนๆค่ะเขาบอกว่ามาที่นี่นะ เมืองนี้ต้องสั่งน้ำแร่กินนะคะ โบเลยสั่งมาเลยเพื่อนๆนี่เป็นน้ำแร่ยี่ห้อของเขาเลยนะคะ Borjomi นะคะ โอเคเดี๋ยวลองมาดื่มกันนะเพื่อนๆ รสชาติมันจะเป็นยังไงน้ำแร่นะ มันจะแบบดียังไงอ๋ออันนี้เป็นแบบเหมือนแบบโซดาเหมือนเขาอัดแก๊สมานะคะ ความรู้สึกมันเหมือนแบบน้ำแบบสะอาดสะอาด clean clean แล้วอัดแก๊ส แล้วก็มีความเค็มนิดๆน่ะ ก็เป็นรสชาติที่แปลกใหม่นะคะ เมนูนี้ที่โบสั่งมานะ เป็นพิซซ่าเปปเปอโรนี่นะคะ แล้วก็มีสลัดของเขาที่เป็นสลัดมะเขือเทศ แล้วก็แตงกวา สลัดมะเขือเทศกับแตงกวาโบแบบสั่งเกือบทุกมื้อเลยจริงๆนะคะ ครั้งนี้เนี่ยโบสั่งแบบพิซซ่าใหญ่มากเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวให้ดูนะใหญ่แบบไหน ใหญ่มากนะคะ เทียบกับมือโบเพื่อนๆ ตอนแรกจะสั่งอีกอย่างนึงแต่แบบคิดว่าไม่ไหวแล้วสั่งเท่านี้น่าจะอิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเที่ยงอะลืมถ่ายเพื่อนๆดูนะ คือกินกันมันแน่นมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆพิซซ่าเปปเปอโรนี่เนี่ยอร่อยนะคะ อยากให้เพื่อนๆสั่งเลยแบบว่ามันหอมชีสมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เค็มจนเกินไปนะคะ
เพื่อนๆค่ะกำลังจะกลับกันนะคะ แต่ว่าพนักงานเขาแนะนำเค้กมานะ อันนี้นะคะเป็นเค้กแบบข้างในอ่ะเป็นแพนเค้กเพื่อนๆแบบชั้นๆเป็นแพนเค้กนะคะ แล้วก็มีราสเบอร์รี่มีบลูเบอร์รี่แล้วก็มีองุ่นนะคะ ค่าเสียหายทั้งหมดวันนี้นะเพื่อนๆ 57.2 ลาลีนะคะ ก็จะมีไวน์ด้วยแก้วหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่า ทุกคนค่ะตอนนี้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินกลับที่พักนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงปิดคลิปของวันนี้กับการเดินกลับที่พักเลยละกันนะคะ เพื่อนๆคลิปครั้งนี้นะคะ โบอาจจะทำเป็นวันๆไป อาจจะไม่ได้เจาะเป็นแบบเป็นเมืองหรือเป็นอะไร แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้โบไปเที่ยวที่ไหนแบบเพื่อนๆแบบตามโบไปเที่ยวละกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะ ปิดทริปปิดคลิปแค่นี้นะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Boe Hope So ด้วยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนนะอ๋อบอกไปแล้วไงพรุ่งนี้นะ จะพาเดินเล่นใน Borjomi นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดื่มน้ำแร่กันนะ เพราะเขาบอกว่าจะมีน้ำแร่อยู่ประมาณแบบแถวๆเซ็นทรัลพาร์คนะคะ ให้ทุกคนได้ดื่มกันนะ โอเค บ๊ายบาย